คุณเคยคิดไหมว่าแค่ช่วยคนแปลกหน้า อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ฝนตกหนักถนนลื่นโคลนติดรองเท้า และเขาไม่รู้เลยว่าหญิงสาวที่ล้มอยู่ตรงหน้า คือใครกันแน่ บางความจริงช็อกเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คุณจะทำยังไงถ้าความดีเล็กๆของคุณ กลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตใครบางคน หนุ่มส่งของเดินฝ่าฝนตกหนัก ถนนลื่นและโคลนติดรองเท้าเขา มือเย็นชาแต่ยังต้องส่งพัสดุให้ทันเวลา มุมหนึ่งของถนน เขาเห็นหญิงสาวล้มลง ร่มของเธอปลิวไปกับลมแรง เขารีบวิ่งเข้าไป กลิ่นฝนและดินเปียกชวนคลื่นไส้ มือเขาสัมผัสร่างเธอเย็นเยียบ หญิงสาวมองเขาด้วยตาเบิกกว้าง เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะหยุด ในแววตาเธอมีความตกใจปนความกลัว เขาช่วยเธอลุกขึ้น ร่างกายเธอสั่นเล็กน้อย และน้ำฝนซึมลงมาทางผมและเสื้อ สายตาเขาสะดุดกับสร้อยคอที่เธอสวม มันคุ้นมากเกินไปจนทำให้เขาหยุดหายใจ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเงียบไปชั่วขณะ เขาเริ่มมองหน้าเธออีกครั้ง และในใจเขารู้สึกถึงความสยองเล็กๆ เพราะเขาจำได้ทันที สร้อยคอทองนี้เป็นของครอบครัวเจ้านายของเขา แม่ของเจ้านายเคยเล่าเรื่องลูกสาวคนเล็กที่หายไปในฝนตกหนักหลายปีมาแล้ว สายฝนเริ่มหนักขึ้น ละอองน้ำกระทบหน้าเขาเย็นเฉียบ ดินโคลนติดรองเท้าเขาเหมือนจะดึงร่างเขาลงไปกับมัน หญิงสาวมองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน เสียงลมพัดใบไม้กระทบหลังคาเหมือนคำเตือนบางอย่าง เขาพยายามพูดแต่ลิ้นแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก และมือเขายังคงจับแขนเธอแน่นโดยไม่รู้ตัว เธอสั่นสะท้าน เหมือนรับรู้ถึงความลับที่ถูกเปิดเผย ทุกเสียงรอบตัวดังขึ้นทั้งฝนทั้งสายลม แต่ในหัวเขามีเพียงภาพความจริงที่ช็อก เขาเริ่มจำรายละเอียดใบหน้าเธอ รอยยิ้มที่เคยเห็นในภาพครอบครัว และดวงตาที่คล้ายแม่ของเขาเล็กน้อย ถนนว่างเปล่า มีเพียงเขาและเธอในความมืด โคลนเปียกติดรองเท้าและเสียงฝนสาดทำให้ทุกการเคลื่อนไหวช้าลง เขาหยุดหายใจ เหมือนเวลาหยุดชั่วคราว หัวใจสั่นรัวจนเหมือนจะระเบิด และสมองของเขาพยายามประมวลผลความจริงที่น่ากลัว เธอเริ่มพูด เสียงเธอสั่นเล็กน้อย คุณรู้จักฉันจริงๆหรือ เขาไม่ตอบทันที สายตาเขาจับจ้องสร้อยคอและใบหน้าที่เปียกน้ำฝน และในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน ฝนตกหนักขึ้น ลมพัดแรงเหมือนกำลังพยายามพัดพาทุกอย่างออกไป แต่ความจริงนั้นแน่นหนา มันไม่สามารถหายไปกับสายฝนได้ ร่างเขาเริ่มสั่น ทั้งจากความหนาวและความตระหนก เพราะเขารู้ว่า หญิงสาวตรงหน้าคือบุตรสาวของเจ้านายเขา คนที่เขาเคยเห็นจากภาพถ่ายในบ้านเจ้านาย แต่ไม่เคยคิดว่าจะได้พบตัวจริงท่ามกลางฝนโคลนแบบนี้ เขายืนนิ่ง ฝนกระหน่ำใส่ตัว น้ำซึมเข้ารองเท้า และโคลนติดตามกางเกงเขา แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่รู้สึกถึงความหนาวคือความตกใจ หญิงสาวค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเปื้อนโคลนและน้ำฝน แต่ดวงตายังคงสะท้อนความสง่างาม และความหวาดกลัวเล็กๆที่มาพร้อมกับความประหลาดใจ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้กิ่งไม้กระทบหลังคาเหมือนจังหวะหัวใจของเขา เขาพยายามพูด แต่ปากแห้งจนแทบขยับไม่ได้ คุณคือใคร เธอถาม แต่เสียงเธอสั่นและหยุดไปครู่หนึ่ง เขาสังเกตเห็นนิ้วมือเธอสั่นสะท้านจากความหนาวและความกลัว เขาเล่าอย่างยากลำบาก น้ำฝนไหลเข้าตา แต่เขาต้องบอกความจริง ว่าเขาเป็นลูกน้องของครอบครัวเธอ และไม่เคยคิดว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้ หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาไม่เชื่อ ความเงียบครอบงำถนนเปียกโคลน แมลงและเสียงฝนกลายเป็นเพียงพื้นหลังของเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ ทุกการเคลื่อนไหวดูช้า โคลนติดรองเท้าเขายิ่งทำให้ยืนไม่มั่นคง แต่ใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะสนใจร่างกายตัวเอง เธอเริ่มพูดอีกครั้ง แต่คำพูดติดขัดด้วยความสับสน ทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้ เขาไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะแม้แต่เขาเองก็ยังไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่าฝนตกโคลนเปียกจะนำเขามาพบเธอได้ แสงไฟจากถนนริบหรี่สะท้อนบนใบหน้าเธอและสร้อยคอทองคำ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน โลกทั้งใบเหมือนถูกบีบเข้ามาในจุดเล็กๆตรงนี้ หัวใจเขาเต้นรัว ร่างเขาสั่นทั้งจากหนาวและความตื่นเต้น เขาสัมผัสถึงความเปราะบางและความเป็นจริง ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตเขา และขณะที่ฝนยังคงตกไม่หยุด หญิงสาวมองเขาอย่างระแวดระวัง แต่สายตาของเธอก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยน จากความตกใจไปเป็นความสงสัย และบางสิ่งที่เขารู้ว่า มันกำลังเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเขาไปตลอดกาล เพราะสายตาของเธอเริ่มอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ฝนตกหนักจนเสียงฝนบดบังทุกสิ่งรอบตัว แต่ความเงียบระหว่างเขาและเธอกลับดังชัดเจน หัวใจเขาเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นดินและน้ำฝน เธอยกมือปัดน้ำฝนจากหน้าตา และเขาสังเกตเห็นรอยแผลเล็กๆที่เข่า น้ำตาของเธอผสมกับฝน ทำให้ใบหน้าสวยของเธอดูเศร้าลึกขึ้น เขารีบโน้มตัวลง ประคองเธอไว้แน่นกว่าเดิม รู้สึกถึงความเย็นและความอ่อนแอ แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความสำคัญและชะตากรรม คุณไม่ต้องกลัว เขาพูดเสียงสั่น แต่ตัวเขาเองก็รู้ว่าคำพูดนั้นแทบไม่มีความหมาย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกินจะคาดคิด เธอเริ่มมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและความตื่นกลัว เหมือนพยายามเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้ ทำไมถึงเกิดขึ้นกับเธอและกับเขา ฝนยังคงสาดลงมาไม่หยุด โคลนติดรองเท้าเขาแน่น และเสื้อผ้าเปียกโชก แต่เขาไม่สนใจสิ่งนั้น เพราะทั้งหมดนี้ สำคัญแค่การอยู่ใกล้เธอและทำให้เธอปลอดภัย หญิงสาวเงยหน้าขึ้น และในแววตาของเธอ มีความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นความหวาดกลัวผสมกับความงุนงง และบางส่วนคือความไว้วางใจเล็กๆเขาสูดลมหายใจลึก พยายามประมวลผลความจริง ทุกอย่างรอบตัวพร่ามัวไปด้วยฝนและโคลน แต่ภาพของเธอชัดเจนเกินกว่าที่จะละสายตาไป ในใจเขาเกิดคำถาม ทำไมโลกต้องเล่นตลกแบบนี้ ทำไมเขาถึงได้พบเธอในสภาพแบบนี้ และเธอรู้หรือไม่ว่าความจริงที่เขารู้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ เสียงฝนกระแทกหลังคาและพื้นถนนดังไม่หยุด ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวช้าลง แต่หัวใจเขาเต้นรัวและหนักแน่น ราวกับบอกว่าช่วงเวลานี้ จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเงยหน้ามองหญิงสาว ดวงตาของเธอยังคงสับสนและหวาดกลัว แต่เธอไม่ถอยหนี เหมือนร่างกายและหัวใจของเธอถูกดึงเข้ามาใกล้ โดยแรงบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เขาอยากจะพูดแต่คำพูดติดคอ มือของเขายังคงประคองเธอแน่น และในใจเขารู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ชีวิตของเขาและเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนยังคงตกไม่หยุด ลมพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมา ทุกเสียงเหมือนสะท้อนความตึงเครียดในอากาศ เขามองใบหน้าของเธออีกครั้ง และในสายตาของเขาเต็มไปด้วยความตระหนัก ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ กำลังรอให้เปิดเผยและไม่มีทางหันหลังกลับ และไม่มีทางหันหลังกลับ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเขาแล้ว ฝนสาดลงมาท่วมเส้นผมและไหลลงบนใบหน้า ทำให้สายตาเขาพร่าเล็กน้อย แต่ไม่พร่าพอที่จะละสายตาไปจากเธอ หญิงสาวเริ่มขยับตัว ราวกับจะลุกขึ้นแต่ก็ลังเล เขาประคองเธอไว้แน่นกว่าเดิม ความรู้สึกเย็นเฉียบของฝนและโคลนไม่อาจทำให้เขาหยุดสนใจ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของเธอ เสียงฟ้าร้องดังไกล และสายฟ้าสว่างวาบบนท้องฟ้า เงาและแสงสลับกันเล่นกับใบหน้าของเธอ ทำให้เขาเห็นทุกริ้วรอยทุกหยดน้ำฝนบนผิวเธออย่างชัดเจน หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก หญิงสาวเงยหน้ามองเขา น้ำฝนไหลลงมาปนกับน้ำตา ดวงตาของเธอสื่อสารความกลัวและความสับสน แต่ก็มีบางอย่างซ่อนอยู่ความไว้วางใจเล็กๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขารู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกเสียงรอบตัวจางลง ยกเว้นเสียงหัวใจเขาและเสียงฝนที่ตกลงบนร่างกาย เขาต้องตัดสินใจ เพราะถ้าเขาลังเล ทุกอย่างอาจสายเกินไป ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ โคลนเริ่มเปื้อนเสื้อและมือของเขา แต่เขาไม่สนใจ สิ่งเดียวที่เขารู้สึกคือ หญิงสาวตรงหน้าต้องปลอดภัย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอสั่นสะท้านจากความหนาว และจากความรู้สึกไม่คุ้นเคย เขาประคองร่างเธอเข้ามาใกล้ตัว เพื่อให้เธออบอุ่นและมั่นคง แต่ใจเขาเองก็เต็มไปด้วยความตระหนกและความงุนงง เขาพูดเบาๆ แต่เสียงตัวเองกลับเหมือนสะท้อนในความว่างเปล่า ฉันจะไม่ให้คุณเป็นอันตราย คำพูดนั้นฟังดูเรียบง่าย แต่ความจริงในใจเขากลับซับซ้อนและหนักหน่วง สายฟ้าสว่างอีกครั้ง สะท้อนแสงบนสร้อยคอของเธอ และเขาจำได้ทันทีว่ามันคือสิ่งเดียวกับที่เขาเคยเห็นในบ้านเจ้านาย ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง และในหัวเขามีเพียงภาพความจริงที่น่าตกใจ หญิงสาวมองเขา และในสายตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เหมือนกำลังพยายามเข้าใจว่า เหตุการณ์ฝนตกโคลนเปียกนี้ทำไมถึงพาเขามาพบเธอได้ และความจริงที่เขารู้ จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาทั้งสองไปตลอดกาล ลมพัดแรงจนใบไม้และกิ่งไม้กระทบกัน เสียงฝนสาดพื้นดังไม่หยุด แต่ในหัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความวิตกผสมกัน เขารู้ว่า จากนี้ไป ไม่มีใครและไม่มีอะไร สามารถทำให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เขายื่นมือไปจับมือเธอ และหญิงสาวไม่ปฏิเสธ แม้ร่างเธอจะยังสั่นสะท้านจากฝนและโคลน แต่สัมผัสนั้นทำให้หัวใจเขาเข้าใจบางอย่าง ว่าในความโกลาหลและความสับสน ความจริงบางอย่างกำลังถูกเปิดเผยอย่างช้าๆ เขามองเข้าไปในดวงตาเธอ และเห็นความประหลาดใจและความไม่เชื่ออยู่ในนั้น แต่ก็เห็นประกายเล็กๆของความไว้วางใจ และความเชื่อใจที่กำลังเริ่มก่อตัว แม้ฝนจะตกและโลกรอบตัวพร่ามัว แต่ในช่วงเวลานี้ เขารู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีทางหวนกลับ และความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาและเธอตลอดไป ฝนเริ่มซาลง ละอองน้ำบนใบหน้าและเสื้อผ้าเริ่มแห้งช้าๆ ถนนที่โคลนเปียกเริ่มมองเห็นเป็นทางเดินชัดเจนขึ้น หญิงสาวหายใจช้าๆ และค่อยๆยิ้มบางๆให้เขา รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความโล่งใจและขอบคุณทำให้หัวใจเขาอบอุ่นขึ้นทันที เขาปล่อยมือเธอแต่ยังอยู่ใกล้ สายตาของทั้งสองคนสบกัน เหมือนเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไร เรื่องราวช็อกและความสับสนที่ผ่านมา กลายเป็นบทเรียนของความเมตตาและโชคชะตา เธอเอ่ยเสียงเบา ขอบคุณที่ช่วยฉัน คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เขาเพียงพยักหน้า และยิ้มตอบกลับอย่างอ่อนโยน ฝนหยุดตกสนิท แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านก้อนเมฆ ถนนเปียกแวววาวเหมือนกระจก พวกเขาก้าวเดินไปด้วยกัน แม้เส้นทางยังยาวไกล แต่ทั้งสองรู้ว่า จากนี้ไป พวกเขาจะไม่เดินคนเดียวอีกแล้ว และความลับที่เคยซ่อนเร้น ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ ความเข้าใจและความไว้วางใจ ที่เกิดขึ้นท่ามกลางฝนและโคลน สอนให้พวกเขารู้ว่า บางครั้งโชคชะตาก็มาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด และความดีเล็กๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ตลอดไป